อลิจังเอาวาง shape ลูก อันนี้ shape อะไรลูก
ไหนมัน
Diamond โอเค วางให้ตรงนะ
นี่
หาลูกหา อยู่ไหน โอเค good boy เยี่ยม อ่ะหาอีก หาอีก อยู่ไหนลูก โอเค good boy อ่ะ อันสุดท้าย หาลูกหา อยู่ไหนลูก อยู่ไหน เจอไหม เจอไหม diamond เจอไหม
ก็จะไม่ได้
หาลูกหา เจอยัง
ไหนอันไหน ไหน
หาลูกหา
ไหน
จังหาติลูก
ไม่ช่วยหาหน่อยหนูไม่อยากเรียน
มันมีช่วยเหรอ อันนี้มันมีช่วยแล้ว อ่ะ อันนี้ โอเค อ่ะนับลูกนับ
1 2 3 4
โอเค หาเลขลูก Good boy.